สวัสดีค่ะ เพชรปรับปราหน้าแปะนะกลับมาเจอกับเพชรชี่นะคะ วันนี้นะคะ วันอาทิตย์นะคะ Sunday นะคะ ก็เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะคะ วันนี้นะคะเพชรชี่ก็มีโอกาสได้มาทานอาหารกับน้องตูนอีกแล้วนะคะเจ้าบ้านพามาที่ร้านตลิ่งงามนะคะ เป็นอีกร้านหนึ่งที่มีชื่อเสียงมามากๆที่สุราษฎร์ธานีนะคะ ร้านนี้อยากจะบอกว่าลมของคลองเนี่ยนะคะ เย็นมากๆเป็นแม่น้ำอะไรสักแห่งหนึ่งนะคะไกลสุดลูกหูลูกตาเพชรชี่เลยนะคะ สวยมากๆค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นร้านอาหารอยู่ริมแม่น้ำเลยนะคะ สองข้างฝั่งก็จะเป็นต้นอะไรคะน้องตูนที่
ต้นปาล์ม
ต้นปาล์มนะคะด้านนู้นนะคะ
ตะโนดตะโนดตะโน
ต้นจาก
ต้นตะโนดหรือจากอะไรสักอย่างนะคะ
ดหรือจากอะไรสักอย่าง
วันนี้มากับโฟมดค่ะ
สวัสดีค่ะโฟร์มดค่ะ
วันนี้น้องโฟมากับเสื้อของน้องเคที่นะคะ จากสมุยน่ารักมากๆ
ขอบคุณเคที่ด้วยนะคะ
แล้วก็เจมส์สเปโร่ด้านนู้นค่ะ
สวัสดีครับผม
โอเคค่ะ แล้วก็น้องตูนด้านนี้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าที่ร้านตลิ่งงามอาหารน่าทานกันขนาดไหนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ
เตรียมมาครบเหรอ
ค่ะ ก็มาถึงเมนูวันนี้ของเรานะคะ ที่ร้านตลิ่งงามนะคะ เมนูแรกนะคะ แกงคั่วเห็ดหลุบค่ะ เห็ดหลุบนะคะ หอยหลุบหรือเห็ดหลุบ
เห็ดหลุก
เห็ดหลุบ เห็ดหลุบคือเห็ดอะไรครับคุณน้องอยู่ในป่าเหรอ
อยู่ในทะเลส่วนใหญ่มีที่เกาะสมุยค่ะ
ส่วนมากจะมีที่เกาะสมุยนะคะ จะอยู่ในทะเลเนาะ เดี๋ยวพี่เพชรชิมก่อนนะ เห็ดหลุบ ขมๆนิดๆนะคะ โอเค เมนูต่อไปค่ะ แกงคั่วหอยขมนะคะ หอยขมจะขมไหมอะหนู
ไม่ขม
ไม่ขมนะ
หอยถ้าภาษากลางเขาเรียกหอยจุ๊บค่ะ
ถ้าภาคกลางคนกลางก็จะว่าหอยจุ๊บนะคะ ไม่มีเปลือกใช่ไหมคะทานได้เลย
นี่ อันนี้
อ๋อหมดเปลือก เมื่อวานในคลิปจนจิมที่มีคนบอกว่าพี่เพชรกิน ก้างปลาหมึกไม่กลัวอันตรายหรอสกปรกนู่นนั่นนี่ พี่เพชรไม่รู้ไงว่ามันกินไม่ได้กินไปแล้ว ขอโทษทีนะคะเชิด กินของผู้ชายยังสกปรกอย่างนี้กินได้เลย แล้วก็อีกหนึ่งเมนูตรงนี้ค่ะคุณน้องคือ
ตุนกินเลยสิรออะไรอ่ะ
ต้มส้มปลาช่อน
ต้มส้มปลาช่อน
อ่ะ ไปตักให้น้องด้วย
อันนี้อร่อยสุด เปรี้ยวร้อนละอุ สะดุ้ง โอเคค่ะ แค่2เมนูวันนี้ก็เด็ดแล้วนะคะ แกงคั่วหอยขมกับแกงคั่วเห็ดหลุบ เลอค่าเวอร์ค่ะ2เมนูนี้นะคะ คนใต้ ขอบคุณน้องตูนด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณร้านตลิ่งงามด้วยนะคะ ที่ทำแต่อาหารอร่อยๆให้เราทานในวันนี้นะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอุ้ยนี่น้องตูนทาเล็บให้นะคะ สวยมากเลย เหมือนช่างเลยนะคะ เลอค่าปะ รักทุกคนค่ะ เจอกันที่กรุงเทพวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ